พ่อพันธุ์แม่เสลียง นะฮะพ่อพันธุ์แม่เสลียง ตัวเมียแม่เสลียง นะครับแม่พันธุ์แม่เสลียง พร้อมลูกๆนะครับนี่ นะครับ นี่คือพ่อพันธุ์ นะครับ นี่แม่พันธุ์นะครับ นี่นะครับ ลูกๆแม่เสลียง นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับดูมาตรงนี้ นี่นะครับ พ่อพันธุ์แม่เสลียง นะครับ นี่นะครับพ่อแม่ลูกแม่เสลียง นะครับ พ่อแม่ลูกแม่เสลียงไก่ชนแม่เสลียง นี่นะครับลูกหกตัว พ่อพันธุ์ นี่แม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์